ญาติโยมเคยไหม ทำอะไรก็ติดขัด ขัดสนไปหมด เหมือนมีอะไรมาขวางกั้น ชีวิตไม่ราบรื่นสักที อาตมาจะมาบอก 10 ข้อห้ามที่ทำแล้วชีวิตพัง ฟังให้ดีนะ 1. อย่าคิดร้ายต่อพ่อแม่ ผู้มีพระคุณสูงสุดในชีวิต บาปหนักยิ่งนัก 2. อย่าผิดศีลข้อ 2 ลักขโมย แม้แต่ของเล็กน้อยก็อกุศล 3. อย่าประพฤติผิดในกาม ทำให้ครอบครัวคนอื่นแตกแยก เวรกรรมจะตามสนอง 4. อย่าพูดเท็จ โกหกหลอกลวง คำพูดเป็นนาย กายเป็นบ่าว จงรักษาสัจจะ 5. อย่าดื่มสุราเมรัย มึนเมาขาดสติ พาไปสู่อบายมุข 6. อย่าโกรธง่าย ให้อภัยทาน คือทานที่ยิ่งใหญ่ 7. อย่าริษยา ตาร้อนเห็นคนอื่นได้ดี จงยินดีกับผู้อื่น 8. อย่าเกียจคร้าน การงานคือเงิน เงินคืองาน บากบั่น อดทน 9. อย่าประมาทในชีวิต ความตายมาเยือนได้ทุกเมื่อ จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ 10. อย่ายึดติดในตัวตน อัตตา มานะ ทิฏฐิ ลดละ เลิกความเห็นแก่ตัว จำไว้ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ อาตมาขอให้ญาติโยมเจริญในธรรม นำพาชีวิตให้พ้นทุกข์ พบสุขที่แท้จริงเถิด สาธุ